พฤศจิกายน 1872 การเดินทางเริ่มต้นด้วยความหวัง แต่ประวัติศาสตร์กำลังจะจดจำเรือลำนี้ในฐานะปริศนาที่มืดดำที่สุดกลางมหาสมุทร ซาร่าและลูกน้อย สองชีวิตที่บริสุทธิ์ถูกดึงเข้าสู่การเดินทางที่ไม่มีวันหวนกลับ อะไรคือสิ่งสุดท้ายที่พวกเธอเห็นก่อนจะหายสาบสูญไป บันทึกหน้าสุดท้ายระบุวันที่ 25 พฤศจิกายน ทุกอย่างดูปกติจนน่าประหลาดใจ รอยปากกาสม่ำเสมอ ไร้สัญญาณเตือนภัยใด ๆ จากมนุษย์ การสืบสวนพบมื้ออาหารที่ยังกินไม่เสร็จ มันไม่ใช่การเตรียมตัวหนี แต่มันคือการถูกบังคับให้ทิ้งชีวิตปัจจุบันไปในชั่วพริบตา แอลกอฮอล์ 1,700 ถัง บางถังรั่วซึม ก๊าซพิษที่มองไม่เห็นอาจเริ่มกัดกินสติสัมปชัญญะของทุกคน เปลี่ยนเรือลำนี้ให้กลายเป็นห้องรมแก๊สลอยน้ำ เมื่อสติหลุดลอย ภาพลวงตาจะกลายเป็นความจริงที่น่าสยองขวัญ พวกเขาเห็นอะไรในหมอกหนาที่คนปกติมองไม่เห็น รอยเล็บที่ฝังลึกในเนื้อไม้บอกเล่าเรื่องราวที่บันทึกไม่ได้ มันคือการยื้อหยุดฉุดกระชาก หรือความคลุ้มคลั่งที่พยายามหาที่ยึดเหนี่ยว รอยเท้าที่สิ้นสุดลงตรงขอบเรือ ไม่มีการต่อสู้ มีเพียงการเดินลงสู่ความตายอย่างสงบ หรือนี่คือเสียงเพรียกที่พวกเขาไม่อาจปฏิเสธ เครื่องมือเดินเรือขัดข้อง หรือ Mary Celeste ล่วงล้ำเข้าไปในอาณาเขตที่กฎฟิสิกส์ใช้การไม่ได้ จนทำให้กัปตันสูญเสียทิศทางของจิตใจ เรือชูชีพหายไป พวกเขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับพายุกลางทะเลบนเรือลำเล็ก ดีกว่าทนอยู่บนเรือผีลำนี้งั้นหรอ คน10ชีวิตกับเรือไม้ลำจ้อย ท่ามกลางมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ความสิ้นหวังเริ่มต้นขึ้นเมื่อความมืดเข้าปกคลุม ใต้ฝ่าเท้าของพวกเขาบางสิ่งกำลังเฝ้าดูอยู่ ตำนานคราเคนอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า เมื่อมนุษย์ไร้ทางสู้กลางอาณาจักรของมัน ไร้เสบียง ไร้เข็มทิศ มหาสมุทรไม่ได้ฆ่าพวกเขาด้วยคลื่น แต่ฆ่าด้วยความช้าและความวิปลาสที่ค่อยๆกัดกิน ประจักษ์พยานชิ้นสุดท้ายคือตุ๊กตาที่ไร้เจ้าของ คำถามคือ เด็กน้อยคนนั้นหายไปไหนในคืนที่น้ำทะเลเย็นจัด 5 ธันวาคม เรือเดอีกราเทีย พบ Mary Celeste ล่องลอยเหมือนซากศพกลางน้ำ ไร้เสียงตอบรับ ไร้สัญญาณชีพ ความหลอนเริ่มปกคลุม ใครก็ตามที่ก้าวขึ้นมาบนเรือลำนี้หลังจากนั้น จะรู้สึกเหมือนมีสายตาที่เปียกชื้นจ้องมองมาจากมุมมืด การไต่สวนหาสาเหตุสิ้นสุดลงด้วยความว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยการฆาตกรรม ไม่มีคราบเลือด มีเพียงคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ ปี 1885 ความลับทั้งหมดถูกฝังลงสู่ก้นบึ้งที่ชายฝั่งเฮติ เรือลำนี้เลือกที่จะนำความจริงไปพร้อมกับมัน มหาสมุทรยังคงนิ่งเฉย เก็บงำความลับของ 10 ชีวิตไว้อย่างเหนียวแน่น จนกว่าเสียงเพรียกจากอดีตจะดังขึ้นอีกครั้ง ความจริงอาจน่ากลัวเกินกว่าจะยอมรับ หรือบางทีความจริงอาจไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรก